ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียงจากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเยาวชนยุคพอเพียงกันอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ เรามีภาพบรรยากาศการเรียนรู้ของนักเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำฝ่ายหญิง ทั้งระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ได้ปฏิบัติบูชาร่วมกับชาวบวรภูผาฟ้าน้ำ เนื่องในวาระที่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ มีอายุย่างเข้า แปดสิบแปด ปี ด้วยการอ่านหนังสือเปิดยุคบุญนิยม เล่มสอง ที่เขียนโดยพ่อครูสมณโพธิรักษ์ บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
อ่าชมรออ่านเลยไหมอ่าพิดา อ่าพิดาอ่านไหมแปดร้อยยี่สิบสอง อ่าไม่ดังเปิดไมค์หน่อย
ไม่ดังไม่ดัง
อ่าไม่ดังไม่ดังนะเปิดไมค์หน่อย
ดังใกล้
อ่าดังแล้ว
หัวข้อที่แปดร้อยยี่สิบสอง พระพุทธเจ้าตรัสบริภาษภิกษุ ศาสตร์
สาติ
สาติ
ในพระไตรปิฎกเล่ม สิบสอง ข้อ สี่ร้อยสี่สิบ นั้น ก็เพราะภิกษุสาติไปลงผิดว่าวิญญาณนั้นคือวิญญาณล่องลอย ย่อมท่องเที่ยวแล่นไป ซึ่งมันก็คือวิญญาณที่เป็นสัมภเวสีแท้ๆ มันไม่ใช่วิญญาณที่เป็นวิญญาณ ถีติ อันเป็นวิญญาณมีที่ตั้งอยู่คือวิญญาณที่เกิดปรากฏ อยู่ตรงๆทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจสัมผัสกับรูปเสียงกลิ่นรส
โพธพะ
โพธัพพะมโนวิญญาณอยู่แท้ๆ
อ่าสาธุอาคนต่อไป
หลังงานอโศกรำลึกครั้งที่ สี่สิบ พ่อครูมีอายุย่างเข้า แปดสิบแปด ปี ก็มีการดำริว่าแต่ละชุมชนบวรของชาวอโศกจะร่วมกันปฏิบัติโพธิบูชาถวายพ่อครูอย่างไรดี ทางชุมชนบวรภูผาฟ้าน้ำที่ลานนาอโศกก็ได้ประชุมตกลงกันว่า เราจะร่วมกันอ่านหนังสือเปิดยุคบุญนิยมเล่มสอง โดยได้เริ่มอ่านตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม หนึ่ง เดือน ห้า วัน โดยแรกๆ ให้อ่านคนละหนึ่งหัวข้อ และเหลือเวลา สิบห้า นาที เพื่อการสรุปว่าคิดอะไรได้อะไรจากการอ่าน เราอ่านวันละหนึ่งชั่วโมง ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที มีญาติธรรมจากเพชรผาภูมิ ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาเชียงใหม่ ญาติธรรมที่อยู่ในเชียงใหม่ หลายคนก็ออกมาร่วมอ่านทางออนไลน์ มีนักเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำ มาร่วมอ่านด้วย ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษา แม้เราได้อ่านกันจบแล้ว เราก็ตั้งใจจะอ่านอีกรอบหนึ่ง แบบสรุปเน้นเจาะลึกภาคปฏิบัติในแต่ละหัวข้อ การอ่านรอบแรก ถือว่าเป็นการอ่านให้คุ้นกับพยัญชนะและเนื้อหาเป็นปริยัติ ส่วนการอ่านรอบสอง จะเน้นให้ผู้อ่านได้ยกตัวอย่างสภาวธรรม ภาคปฏิบัติของตนเองมาประกอบเนื้อหาธรรมที่อ่านไป หรือหมวดธรรมที่เกี่ยวข้องเพิ่มขึ้นอีก เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ทั้งปริยัติธรรม ปฏิบัติธรรม และปฏิเวธธรรม
ก็ไปอ่านเพราะว่าเป็นเวลาพบสมณะตอนกลางวันของเด็กนักเรียนค่ะ ก็ไปอ่านหนังสือก็เหมือนเป็นการพบสมณะค่ะ ก็รู้สึกว่าขี้เกียจค่ะ แล้วก็ง่วงนอน แล้วก็อ่านถูกขึ้นด้วยค่ะ ตอนแรกก็อ่านผิดๆถูกๆค่ะ ก็ไม่อายเท่าไรค่ะ เพราะเห็นทุกคนเป็นครอบครัวค่ะ <chuckles> ประทับใจก็ประทับใจผู้ใหญ่ทุกคนค่ะ ที่แบบมาอ่านหนังสือกันตรงต่อเวลาดีค่ะ สติสัมปชัญญะก็ไม่บริบูรณ์ เพราะไม่มีการประกอบความเพียรให้ตื่นอยู่เป็นนิจ แต่ไปหลับตาอยู่เป็นนิจ ก็ยังมีความเข้าใจผิด วงเล็บเปิด มิจฉาทิฏฐิ วงเล็บปิด ไปปฏิบัติหลับตาอยู่นั่นแหละเป็นนิจ ชัดไหม มันจึงไม่มีพุทธคุณเกิดขึ้นได้ คนผู้นี้ก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างบริบูรณ์ไม่ได้
อ่าให้โยมจัญญาพรหัวข้อที่แปดร้อย
ชัดเจนขึ้นนะ ว่าความเป็นกาย คำนี้มันสำคัญมากในพุทธศาสนา ที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ศึกษาให้สัมมาทิฏฐิกันดีๆ ทุกวันนี้ชาวพุทธเสื่อมไปจากศาสนาของตน แม้แต่ความเป็นกายก็มิจฉาทิฏฐิ จึงไม่มีสัมมาทิฏฐิ ในความเป็นสักกายทิฏฐิดังที่สาธยายนี้แล
ได้ยินไหมคะ
อ่าได้ยินได้ยิน
ค่ะ
อ่าเจ็ดร้อย
ก็การ
อ่าอ่านได้เลย
กราบนมัสการค่ะ มันเป็นแค่สังขารที่มีเหตุมีปัจจัยเท่านั้น จึงสามารถพิสูจน์ชัดเจนแจ่มแจ้งได้ว่าตนเองสามารถจัดการวิญญาณของตนให้เป็นวิญญาณที่ดีสูงสุดอย่างเที่ยงแท้
ที่สุด
วงเล็บเปิด นิจจัง วงเล็บปิด ยั่งยืน วงเล็บเปิด ธุวัง วงเล็บปิด ถาวรตลอดไป วงเล็บเปิด สัตสัสสัตตัง วงเล็บปิด ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา วงเล็บเปิด อวิปริณามธัมมัง วงเล็บปิด ไม่อะไรหักล้างได้ วงเล็บปิด อสังหิรัง วงเล็บปิด ไม่ไม่กลับกำเริบ วงเล็บเปิด อสัง วัง วงเล็บปิด
ไปอ่านหนังสือเปิดยุคบุญนิยมเล่มสองในเวลาบ่ายหนึ่งครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งค่ะ
โอ้แล้วอ่านจบหรือยัง
จบแล้วก็กลับมาอ่านใหม่แล้วก็ พอจบก็เอามาอ่านใหม่ค่ะ ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ ได้ฝึกอ่านหนังสือค่ะ ได้ฝึกจำ ได้ฝึกสะกดตัวหนังสือค่ะ ก็อ่านหนังอ่านภาษาบาลีไม่ค่อยออกค่ะ ถ้าให้สิบครั้งแรกก็ให้สักประมาณสองคะแนนค่ะ ครั้งที่ต่อมาต่อมาจนถึงปัจจุบันก็ให้ประมาณห้าคะแนนค่ะ ประทับใจท่านสมณะที่สอนหนูอ่านหนังสือค่ะ
อ่าเชิญหัวข้อแปดร้อยสี่สิบ
พิสูจน์
หัวข้อแปดร้อยสี่สิบ
พิสูจน์
พิสูจน์ความจริง
ความ
ความสูงสุด
เอ้ยพิสูจน์ความสูงสุด
สูงสุด ได้
ได้ทุกคนหากจัดการกับวิญญาณของตนเองได้ วิญญาณที่เป็นธาตุรู้ทั้งเล็ก
ทั้ง
ใหญ่
ทั้งใหญ่
ทั้งใหญ่เก่งสุดดีสุดวิเศษสุดที่
ดี ที่สุด
สุด
แห่ง
แห่งที่สุด
ในความ
ในความเป็นญาณอัตตา
เทวะ
เทวะในนิมิตใดแค่ไหน
ในมิติ มิติใดแค่ไหน
ก็พิสูจน์
มิติใดแค่แค่ไหนก็พิสูจน์ความสูงสุดแห่งที่สุดนั้น
มิติใด สุด นั้น
นั้นนั้นได้
ทั้งหมด
ทั้งหมดทุกรูปแบบ
หลุดพ้นในร่างกายกันได้ง่ายๆ ที่จะไม่ยึดว่าเป็นเราเป็นของเราให้เท่านั้นถาวรนั้นยังยาก ทั้งๆที่เป็นรูป
หยาบ
รูปหยาบเป็นภายนอก มีสภาวะ
สัมผัส
สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายภายนอกแท้ๆ
ได้อ่านได้อ่านหนังสือแล้วก็จะได้เรียนรู้ค่ะ ก็อ่านหนังสือเก่งขึ้น แล้วก็อ่านหนังสือชัดขึ้นค่ะ ก็ได้เรียนรู้จะรวยหรือจะจนก็เป็นคนด้วยกันค่ะ แล้วก็ อืม เราจนแบบไม่เป็นงอมืองอเท้าให้เขาช่วยเหลือเราค่ะ เราต้องเป็นผู้ให้ค่ะ เป็นผู้ให้แบบ ไม่เอาให้แล้วก็ ไม่ขออะไรเพิ่มเติมค่ะ
อ่าอ่าได้สุด
เราไม่ เราไม่ควร เป็นคนจนที่ขี้เกียจเอาแต่งอมืองอเท้า แต่เราควรเป็นคนจนแบบขยันและเสียสละค่ะ
โอ้สาธุสุดยอดนะ อ้าวดาวเพ็ญเพชรนะ
ค่ะ คนเขา เอ้ยคนเข้าใจว่าความรวยเป็นความประเสริฐ นี่นี้เป็นความเห็นผิด ความจริงคนมาจนได้ นี้ประเสริฐเป็นธรรมะที่สูงเอ้ยขั้นสูง แต่ คนจนอย่างขยันสร้างสรรค์เสียสละค่ะ
อ่าสาธุอ่าสรุปได้ดีอ่า
ก็รู้สึกว่าได้รับประโยชน์ในการอ่าน แล้วก็ได้เรียนรู้ แล้วก็นำมาปฏิบัติค่ะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะไปถามผู้รู้ก่อนค่ะ ถามสัตบุรุษ อย่างเช่น สมณะเนี่ยค่ะ พอเรา พอเราเข้าใจแล้วเราก็จะปฏิบัติได้ค่ะ แล้วก็เขาได้อ่านนี้ เขา เขาก็จะได้ผ่านหูไปด้วย ทั้งฟังแล้วก็ได้อ่าน เขา พอเขาผ่านหูปุ๊บ เขาก็จะ อ่า ทำการปฏิบัติโดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าเขาได้ปฏิบัติธรรม ตามที่หลวงปู่สอนในหนังสือแล้วอะค่ะ ก็ประทับใจตรงที่ว่า ทุกคนเขาอ่านปุ๊บ เขาไม่เข้าใจตรงไหน เขาก็จะถกกันน่ะค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้ ได้เวอร์ ได้เวอร์ชันใหม่ที่ท่านสมณะก็เสนอมาค่ะว่า อ่านแล้วเราก็มาคุยกันว่า อย่างเช่นบุญคืออะไรเงี้ยค่ะ ก็แต่ละคนแต่ละคนก็จะมีบุญคืออะไรเป็นของตัวเอง ก็คือตามสภาวะของตัวเองอะค่ะ แล้วพอเรามาถกกันปุ๊บ คนนู้นคนนี้พูดอะไรเงี้ย เราก็ได้เอา จับสิ่งดีๆของเขามาเพื่อมาทำการปฏิบัติของเราเนี่ยค่ะ โอ้ อย่างนี้ดีนะ น่าจะทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอย่างนี้ไม่ดีนะอะไรเงี้ย ก็เราก็จะฟังไว้อะไรเงี้ยค่ะ ฝึกตัวเอง แล้วก็ อ่านหนังสือไปตามหมู่ตามกลุ่มค่ะ เขาทำกิจกรรมอะไรก็พยายามจะร่วมกับเขาค่ะ เพื่อการพัฒนาที่ดีแล้วก็ความเจริญของเราค่ะ ที่ ที่จะทำให้เราลดกิเลสไม่มีความโกรธค่ะ แล้วก็ลดความยึดของตัวเองด้วยค่ะ
ทำจิตในจิตให้เป็น อนุตตรจิต ที่ถึงขั้น สมาหิโตตั้งมั่นแล้ว และวิมุตติความหลุดพ้นวิเศษ ความหลุดพ้นจากโลกีย์เต็มรูป ทำ ทำธรรมในธรรม ให้หลุดให้ตนหลุดพ้นจากโลกียธรรม เจริญเป็นผู้มีโลกุตตรธรรม ได้ถึงได้จนถึงขั้นนิพพานนั่นเอง
กรรมทั้งหลายของคนก็ไม่สามารถสัมผัสความจริงที่เป็นวิญญาณแท้ๆ ไม่มีวิญญาณฐิติอยู่จริง ก็หมดสิทธิ์บรรลุธรรมทั้งหลายแบบพุทธ
ท่านคะวิญญาณฐิติกับวิญญาณสัมภเวสีนี่เป็นยังไงล่ะคะ
วิญญาณฐิติก็เป็นวิญญาณที่มันตั้งมั่นอยู่ในความดีละวิญญาณสัมภเวสีก็คือวิญญาณผีที่มันล่องลอยอะนะ อ่าที่มันไม่มีที่ลงอะนะสัมภเวสีอะนะอ่า แต่ว่าวิญญาณฐิตินี่เป็นวิญญาณที่ดีที่ตั้งมั่นนะ
เราได้ประโยชน์อย่างแรกน่าจะเป็นเรื่องของการทบทวน ทบทวนธรรมะ แล้วก็ได้ทำความเข้าใจ แล้วก็เช็คสภาวะที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นมุมนี้แล้วก็ ในเรื่องของการฝึกอ่าน อ่านก็ไม่ง่ายนะภาษาของพ่อท่านแบบปกติเราอ่านมาที่ผ่านมาเราไม่เคยคิดว่าอ่านอ่านยากเลยนะ พอมาอ่านหนังสือพ่อท่านโอ้ท่านมี มันเป็นหนังสือที่มันต้องมีสมาธิไม่งั้นจะอ่านมันผสมกับบาลี แล้วก็ภาษาไทยแล้วก็มีวงเล็บเยอะมากเลยเนาะ ต้องตั้งสติอ่ะเออมันก็ฝึกปฏิบัติธรรมการอ่านเหมือนกันเนาะ ค่ะ ส่วนเรื่องของของเตวิโชหรือว่าทบทวนก็ได้ดูว่าที่ผ่านมาเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหน อืมมันมันถูกตรงสมาธิไหมอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าไม่หลับเลย <laughs> เราไม่ลงเพราะว่าอ่านมันต้องแบบแบบตั้งใจอย่างมากนะ ตั้งใจที่จะให้อ่านไม่ไม่ผิดอ่ะ เพราะว่าจริงๆอย่างน้อยๆอ่ะมันอ่านผ่านตาค่ะผ่านตาพูดถึงว่าสภาวะอาจจะไม่ถึงหรอกแต่ว่ามันก็เมมเข้าไปแล้วอ่ะ memory หรือว่ามันมันเข้าไปในแผ่นดิสของสมองเนาะ มีโอกาสก็อาจจะเจอสภาวะได้ทบทวนเอามาใช้งานได้ค่ะ อืม แล้วก็เด็กก็ได้ฝึกอ่านด้วยฝึกอ่านเห็น ไม่หลับกันสักคนหรอกดูแล้วอ่ะ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เหมือนกันหมดเลย พอตอนแรกมันก็มีแค่ชุมชนใช่ไหมไปมาช่วงหลังมันซูมไปด้วยอ่ะ พอจะเลิกกันมันแบบเหมือนกลุ่มใหญ่ขึ้นอ่ะเจริญธรรมเหมือนเจอกันทางทางซูมมีความรู้สึกว่าโอ้มันเหมือนได้เจอกันอ่ะอืม มันความรู้สึกมันเป็นมันเป็นพี่เป็นน้องมันเป็นชุมชนใหญ่ขึ้น
คราวหน้าพรุ่งนี้น่าจะจบไปนะ
สการค่ะ
อ่า อนุโมทนาทุกคนเด้อ
ค่ะ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการขอบพระคุณค่ะ
อ่าสาธุสาธุ
สาธุ เจริญธรรมเจ้ากลุ่มแรก
เออใช่พูดกับธรรมะก็โยมก็ได้โยมกับตัวเอง
เป็นธรรม
น้องเต้นน้อง
โยมก็คือยอม
เจริญธรรมจากเด็กๆ
เจน
โยมนี่มาจากคำว่ายอม ถ้ายังไม่ยอมไม่ใช่โยม
บายแล้วเจอกันนะคะ
อ๋อไม่เคยรู้คำนี้อ่ะ
โอ้ได้ยินข่าวว่าพ่อท่าน เขียนหนังสือโอ้โหใช้เวลาเขียน เขียน แบบใช้ความเพียรมากเหมือนกันนะ อืมต้องมีความรู้สึกว่าเห็นท่านแบบ แต่ละเล่มท่านใช้ความเพียรอายุเยอะแล้วนะ เลยเป็นลูกๆหลานๆโอ้จะมีโอกาสอ่านหนังสือธรรมะที่ท่านเพียรขนาดนี้มันมันไม่ง่ายเลยนะ ต้องมีความรู้สึกว่าแต่ก่อนเรายังเผินแต่แต่พอทำอย่างนี้ปุ๊บมันเหมือนกับมีองค์รวมทำให้ลากเราไปเราพอถึงเวลาเราต้องแบบเคลียร์อย่างอื่นเลยนะต้องตั้งหน้าแบบเอออย่างน้อยๆเล่มนี้ต้องจบอะไรเงี้ยมันตั้งตบะไว้เลย ค่ะมันก็เป็นเหมือนกับเอาเป็นองค์รวมมาช่วยพลังรวมช่วย ตั้งมามุมนี้
อ่าสาธุเอออาตั้งใจเป็นไงวันนี้ได้บำเพ็ญบุญหรือเปล่าเนี่ยสภาวะของตัวเอง
อ๋อมีค่ะท่านมันก็มีที่ถูกใจไม่ถูกใจทุกวันนะคะแต่ว่าเราก็ไปทวนเอาค่ะ ค่ะ ก็พอเข้าใจแล้วมันก็จบแล้วค่ะท่าน <laughs> หมายว่าทุกอย่างมันก็มี
อ้าว
มันคนที่หลากหลายจริตมันมีเรื่องถูกใจไม่ถูกใจเราประมาณผิดมั่งมีถูกถูกมั่งผิดมั่งอะไรเงี้ยค่ะค่ะเพียงแต่ว่า ถ้าถ้าเราประมาณไม่ดีเจอคนถือสาเราก็ต้องวางใจเพราะว่ากรรมของเราแต่ว่าถ้า ถ้าสมมติว่าคนไม่ถือสาก็เป็นกรรมของเราที่เราเราทำสิ่งไม่เหมาะสมแต่ว่าถ้าคุยกันได้พูดถึงว่าจริงๆแล้วมันคุยกันได้มันก็จบแค่นั้นแหละค่ะท่านเพราะว่า ดิฉันมีความรู้สึกไม่มีใครสมบูรณ์ทุกคนแม้ตัวดิฉันเองยิ่งยิ่งแล้วใหญ่ท่านทำงานไวค่ะ ค่ะก็มีเบียดเบียนใครบ้างก็ขออภัยด้วยค่ะค่ะ
พหุสัจจะเนี่ยก็คือ พหูสูตรเนี่ยอย่างที่จริงเราเรามาเรียนกันเนี่ยเป็นการเพิ่มพหุสัจจะเริ่มรู้หมวดธรรมอะไรต่างๆนะ แล้วก็ พหุพหุแปลว่ามากนะสัจจะคือความจริงนะถ้าเราเองปฏิบัติได้เนี่ยนะถ้ารู้แล้วเราปฏิบัติได้มันก็จะเป็นความจริงที่เกิดที่เราได้มากนะพหุสัจจะ แล้วก็ วิริยะวิริยะนี่ก็คืออะไรมีความเพียรยิ่งในการลดละกิเลสนะ พอมีการที่เรามีลดละกิเลสได้เนี่ยเราก็จะต้องมีสติที่เต็มร้อยสมบูรณ์ ส่วนปัญญาปัญญาของพุทธเนี่ยมาถึงทุกวันนี้ก็มีความชัดเจนว่าคำว่าปัญญาที่แท้จริงเนี่ยต้องเป็นปัญญาที่เป็นโลกุตระนะ เกิดมาชาตินี้เนี่ยถ้าใคร พบพ่อครูเนี่ยแล้วก็ไม่เคยได้ยินได้ฟังมหาจัตตารีสกสูตรที่ละเอียดลึกซึ้งเนี่ยโอ้โหก็ถือว่ายังไม่โชคดีนะได้ฟังแล้วปฏิบัติได้เนี่ยมันถือสุดยอดเป็นสัมมาสมาธิของพุทธแท้ๆเลยนะ
เจริญธรรมค่ะ เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมเจ้า
ลูกแรงองอาจพยอง โบยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน โบยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ